แล้ว
ฤดูกาลแห่งความร้อนมักมาคู่กับความแห้งแล้งของธรรมชาติ เป็นช่วงที่เกษตรกรชาวกวยบ้านซ้ำบ้านตาตาได้เวลาพักผ่อนจากการทำเกษตรบ้าง และปล่อยให้ทุ่งนาได้พักฟื้นเพื่อรอฤดูการหว่านข้าวในรอบปีต่อไป
ไปกระเตาไปปกติกระเตาเพราะไอ้กระเตาผมมาผมมานี่ ก็ลองดูซ้ำเนี่ยอันอันมาดินซีเนี่ยมาดับไปกองนะ เป็นไปแรงไปไปปังอันแล้วก็แรง พอเดือดปกค่ะปกดดอกเออไปแรงนะที่แรงนี่ไปแรงไม่ใช่
ในช่วงที่ความแห้งแล้งมาเยือนนั้น เกษตรกรก็ได้ถือโอกาสหาอยู่หากินตามฤดูกาลกับธรรมชาติเช่นกัน
มาในกดบี กูก็ไม้กดเกลือ
อืม
มาในกดบี มาจากรอแรงมาใน
อืม
พอบุญน่ะมาแล้วมาแล้วแสงจงมือกราวนี่พมันวินเออ เดี๋ยวก็แทดนั่งมาแล้วมาในแทดไว้บ่อยเจ้ารุยงพวกนี้บนเต็นลอยๆนะนี่นี่ก็อัพเศร้ากอด ไอ้บุญที่ซ้ำหนึ่งขันเกิดผูกมาเต็นพระตำก็ซ้ำนี่ครูนะ
เหรอ
ตายหนึ่ง
อืม
จะนายแล้วก็สักโจมาเก่งให้สักจะบอยเล็บเป๊ะกระตามหนึ่งเป๊ะเพื่อกวดไอ้ปังกว่าหมดกว่านะ กวดเจาะ กวดฟัง
นี่กลับไหม
จอมตัวมวยจอมแน่มวย
Lek lek sah.
เจาะปัง
Bên kia gì
แกะบุญแกะผ่านแกะ เคยแกะ
Anh đây kìa,
แต่เวลาจ่าตัวนึงแกแห่
tháo.
จีรังเราแน่ก็เราก็ตีมาชิมแล้ว บุญติครึ่งกิโลห้าสิบบาท
Bên lên đấy.
อ๋อ สวัสดีน้องบุญไตตาดอกจ่า จ่ากระบือ ในกระดอกจากลา
ต้มไอ้นั่นก็ไอ้ก็เล็บก็นอดใจนี่
บะตัวนาวกลง
พืชผักตามหัวไร่ปลายนาอย่างผักอีทก ผักสะเดา ขี้เหล็กก็เป็นอาหารชั้นเลิศที่หาได้ไม่ยาก
ไอ้ผมบะจีบอยจะให้ที่ที่จักรยานตนกนาก็กดกูฟ้ากะตะ ตะเจ้ากลกลก คลอเด็กปุดปุดเยะกันนอจ้าบุญตะปอนช่องดุ้งตัว อันนี้ เวลาไอ้ใบดงยอมยอมนี่ ก็ได้กรอก็ประเทศเนา ก็ได้ไว้ก็ บุญยงเนา ผมว่าจีบอยจะให้ก็ได้ไปยาจาก็เลาะเตโปนกนาก็บื้นมาเก่งไง
ทั้งนี้ทั้งนั้นเกษตรกรเชื่อกันว่า อาหารที่ได้มาเหล่านี้ก็หาได้ไม่ยากนัก อีกทั้งปลอดภัยกว่าอาหารที่มาจากตลาดที่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่ามาอย่างไร ไม่ต้องไปจับจ่ายให้เสียเงินตรา แค่ก้าวออกจากบ้านก็ได้อาหารติดมือมาเป็นกับข้าวมื้อต่อไปได้แล้ว กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพกระสัง รายงาน